ครับสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะนำพระที่เตรียมเข้างานประกวดนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับ FC โคจารนะครับที่กำลังมองหาพระปิดตานะครับสวยๆนะครับคลาสสิกแล้วก็แท้ทันยุคนะครับประเภทที่บอกว่าหลวงพ่อทำนะครับไม่ใช่มือใครทำนะผมมองอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับทุกครั้งนะครับใหญ่ชินบัญชรจะประกาศเสมอว่าพระของเราไม่เป็นพระที่นำเข้ามาเพราะว่าการที่นำพระเข้ามานี้มันจะทำให้พระที่เรามีอยู่แล้วเสื่อมเสียไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่นำ หรือ รับซื้อพระเข้ามานะครับไม่ทำครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพระของท่านเก๊แท้อย่างไรนะครับไอคนขายมันไม่สนหรอกครับมันนิทานมาแล้วแต่ไอคนซื้อเนี่ยซื้อมาแล้วถ้ามันไม่ใช่ ก็ต้องฝังดินไปเลยนะครับหรือทิ้งน้ำไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าเวลาเรานะครับ นำพระขึ้นมาไลฟ์เนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยเคยเห็นแล้วบางครั้งเนี่ยเคยเห็นแล้วแต่ท่านยังไม่เคยเป็นจับจองเป็นเจ้าของท่านก็จะไม่รู้ นะครับแล้วนี่ก็เอาขึ้นมาเต็มสูบเลยนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับ FC อีกแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบพระความสวยความงามหรืออยากจะเอาไปล่าโลนะครับก็เราก็ยินดีแบ่งปันนะครับแต่เราจะมีเงื่อนไขว่าท่านต้องเช่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเช่าของเรานี้นะครับ เราก็จะนำไปสร้างสมเด็จทวดโตนะครับ พรหมรังสีหน้าตักสิบสองเมตรสูงสิบแปดเมตรใหญ่ที่สุดพอสมควรนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะแยกพิมพ์ให้ แล้วเราจะมาคุยว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรอ่ะดูพระกันเลยนะครับอ่ะพอดียกตะแคงถาดนี้มันเลยสไลด์นะครับก็เลยไม่สวยเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรพระเราแท้ไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะดูพระกันเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นพระนะครับเอาขออนุญาตนะครับมือบังไปนิดนึงนะครับอ่าดูลงรักด้านล่างเลยนะครับรักด้านล่างเลยอันนี้ก็คือนะครับเข้ามาแล้วทักทายเลยครับ Facebook ผมนะครับวันนี้เป็นวันรอบบวยนะครับบวยจริงๆนะครับใครช้าจบเลยจบชีวิตเลยนะครับ พระลงรักชุดนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ สามพิมพ์หลักนะครับสามพิมพ์หลักเลยนะครับก็จะมีอ่าใหญ่กลางเล็กหรือเรียกอีกอย่างว่าหูสะเบาอ่านะเก๋ไก่นะครับอันนี้ของแท้นะไม่ใช่ของเล่นนะ คือพระชุดนี้เป็นพระตระกูลลงรักนะครับและต้องบอกเลยว่า ผมไม่ค่อยได้ออกให้ใครหรอกเพราะว่า อ่าลองเข้าไป ดูด้านด้านไอ้นี่เนี่ยท่านจะเห็นว่าเป็นหลังเรียบเห็นไหมหลังเรียบ นะครับหลังจะเรียบนะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับนี่ครับหลังจะเรียบแบบนี้เลยนะครับนี่ เพราะว่า หลังเรียบเนี่ยนะครับมีรายการงานประกวดของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ เขาพิมพ์มาเลยนะครับนี่ก็อันนี้ และต้องบอกเลยว่า ด้านบนก็คือเป็นเนื้อสมเด็จด้วยหรือเนื้อผงนั่นแหละง่ายดีคือเราออกมาให้ดูนะครับทุกคนจะได้ประจักษ์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำอะไรไม่รู้เอาอะไรมาให้ดูหรือเปล่ามีข้อมูลไหม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับเป็นพระที่โด่งดังทางภาคตะวันออกนะครับ นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับย้ำนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าผมเนี่ยนำพระชุดนี้เข้าไปประกวดนะครับประเภทที่แบบว่าหลังเรียบพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กก็คือสามพิมพ์ที่อยู่ตรงหน้านี่แหละนะครับผมอยากให้ทุกคนนะได้เห็นได้ประจักษ์แล้วก็เป็นเนื้อผงนะครับก็คือเนื้อผงก็จะเป็นอาองค์ขาวๆนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเนื้อผงเนี่ยนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่า คือพระเนี่ยที่เราล่าโลกทุกวันนี้นะครับเราเนี่ยเราล่าด้วยความนะความความชอบอ่ะเราอยากจะเป็นที่หนึ่งนะครับเราอยากจะเป็นที่หนึ่งนะครับไม่อยากเป็นที่สองนะครับเพราะฉะนั้นพระคุณต้องแท้ก่อนนะครับพระคุณต้องแท้ก่อน พระแท้เนี่ยดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่ายนี่ครับเนื้อผงก็จะเป็นอ่าด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมหลังแบบนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อของพุกลักนะครับอ่าก็จะหลังเรียบนะครับมีอยู่ในรายการสามเกจิเลยนะเอ้ยสามขอโทษทีสามพิมพ์ขอโทษทีแหมมันไปหน่อยนะครับ อ่านะผมมาบอกว่าอยากให้ทุกคนทำเพราะไอ้ทำอะทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้นะก็เลยต้องมาเผยแพร่กันวันนี้นะครับเห็นไหม ผมเนี่ยนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับการเล่นพระกับใครเลยนะครับเพราะว่าเราเอามาออกงานบุญนะครับเราออกงานบุญ นะครับเราไม่ได้เอามาแบ่งกันแบบเฮ้ยนึกจะขายก็ขายเอาเงินใส่เป๋าเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเราไม่ทำนะครับเราไม่ทำเรามีวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็คือเราเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยของเรานะ เราจะนำไปสร้างสมเด็จทวดโตนะครับเราพูดย้ำเสมอว่าที่อื่นเขาอาจจะเอาไปกินไปใช้ แต่ที่เราไม่ใช่นะครับ นะครับที่เราไม่ใช่เห็นไหมนี่หลังเรียบเป็นอย่างนี้เลยนะครับปิดตาหลังเรียบนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กก็คือจะมีทั้งหมดเนี่ยสามถาดนี่ผมเรียงไว้เลยสามถาดนี่ไหม นี่สามถาดเรียงไว้แล้วนะครับหนึ่งสองสามแยกพิมพ์ไปแล้วนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ค่อยๆซึมซับนะครับค่อยๆซึมซับนะครับแล้วค่อยๆศึกษานี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยเนื้อนี่เป็นอย่างนี้เลยนะดูนี่ดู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 โอ้โหเห็นไหม เนื้อนี่เป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆแบบเซียนเขาว่ากันเลยนะครับอยู่กับเราอาจจะเก๊อยู่เขาโคตรแท้แท้สามโลกนะครับองค์หนึ่งห้าล้านสิบล้านเขาขายได้นะครับแต่ไม่รู้ผมยังไม่เคยเห็นหน้าคนซื้อเลยนะเพราะว่าเขาไม่เคยให้ดูและไอ้คนที่ขายมาเนี่ยผมว่ามันฉลาดหรือมันโง่ไม่รู้นะมันขายมาองค์หนึ่งนะผมพูดตรงๆนะ เขาขายมาเนี่ยสมมุติว่าเขาขายมาหมื่นหนึ่งมันก็ไม่บอกคุณหรอกนะ มันก็จะไปสร้างคอนเทนต์ของมันว่ามันซื้อมาเท่านี้มันจะขายเท่านี้ผมอยากเห็นหน้าไอ้คนขายมันว่ามันเป็นยังไง มันมันมันได้ตังค์ไปเท่าไหร่ผมอยากเห็น ส่วนใหญ่คอนเทนต์นะครับพระองค์เดียวนะครับเปลี่ยนมืออย่างเดียวนะครับแต่กลับไปอยู่ที่เดิมมันเป็นคอนเทนต์ของเขานะครับจริงเท็จประการใดผมไม่รู้ก็ไปตัดสินกันเอาเองแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่มีส่วนได้เสียนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาพระนะครับเราศึกษาแบบจริงๆจังๆนะครับศึกษาแบบทองแท้นะครับนี่ก็ถือว่า พิมพ์เนี่ยจะแตกต่างกันเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือ นะจะย่อมลงไปเห็นไหมพระจะย่อมลงไปคือมีสามพิมพ์ลงรักนะครับก็คือนะครับวันนี้เราใช้กล้องเนี่ยทั้งหมดสามตัวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าภาพอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอาจจะสะดุดนู่นนี่นั่นแต่ท่านจำไว้เลยนะครับ สามพิมพ์ที่ผมนำมาพูดคุยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะเนี่ยเนี่ยสามพิมพ์นะครับอันนี้ถาดที่หนึ่งของผมนะครับถาดที่สองแล้วก็ถาดที่สามคือเราแยกเป็นสามถาดเนี่ยเป็นสามพิมพ์นะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็คือเป็นพิมพ์เดียวกันนั่นแหละแต่เป็นพิมพ์ใหญ่หูสะเบ้านะครับแต่ว่าเป็นหลังแบบนะครับอ่าวันนี้เราก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะมีในกล่องอีกนะนู่นในกล่องอีกครับนู่นนี่กล่องอีกครับนี่กล่องอีกก็เตรียมเอาไว้ให้กับ FC ครูจารย์นะครับได้แบ่งปันกันนะแบ่งปันกันอยากจะให้อ่าจับจองเป็นเจ้าของนะเพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับเป็นไฮไลท์นะครับไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับต้องถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่วันนี้นะครับ <coughs> มีโอกาสนะครับได้นำมาพูดคุยนะครับก็เห็น FC เข้ามานะครับรับชมนะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับก็คือ FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับภาษาอังกฤษนะ F แล้วก็ตัว C แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยว่าใหญ่ชินบัญชร ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือพิมพ์ไปเลยครับใหญ่สมเด็จทั่วโตอันนี้คือช่องที่เราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะมาติดตามกันเยอะๆนะครับแชร์กันบ้างนะก็ดีนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็บอกแล้วว่า เราจากคนล่าโล่ณปัจจุบันต้องไปกลายเป็นคนจัดแล้วที่จัดเนี่ยเพราะว่ามันมีความไม่ประสงค์นะครับไม่ประสงค์ ที่จะอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าในตัวของผมเองนะครับ อ่า ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้นะครับ ศึกษาพระ กับคนที่เขามีพระจริงๆนะครับศึกษาจากคนที่มีพระจริงๆ พอเรารู้ว่าเขามีพระที่มาที่ไปที่ชัดเจนท่านก็จะสามารถตัดสินใจ นะครับตัดสินใจเช่าได้ ถ้าราคาแรงไอ้ที่แรงเพราะเขาพาณิชย์หรือไม่ นะครับ พระนะครับ ไม่มีคำว่าแรง มีแต่คำว่าศรัทธา สมัยก่อนประวัติของหลวงพ่อแก้วหลวงปู่เอี่ยมพระสมเด็จคุณไปดูประวัติเลย ไม่มีราคา ส่วนใหญ่ทำบุญ แล้วก็แจกแจกแจกเขาทำกันแบบนี้ แต่ณปัจจุบันราคาพุ่งพุ่งเนี่ยเพราะเกิดจากการตั้งราคาจากกลุ่มนะครับจากกลุ่ม พระใหม่ปีหกหนึ่งสมมุติ เล่นเป็นล้านแล้ว เป็นไปได้ยังไง นะครับเป็นไปได้ยังไง ผมถึงบอกว่า ทุกคนนะครับ รู้นะครับว่า จะต้องทำอย่างไรนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตต้องตัดช่องก่อนนะครับเพราะว่าผมจะไลฟ์ต่อไปทาง YouTube นะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะต้องการเช่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับอ่าของเรานี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์ก่อน พิมพ์ที่สี่เป็นเนื้อพระผงสมเด็จนะอ่าง่ายๆนะครับอ่าก็ลองจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับเพราะว่าผมอยากจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เนี่ยได้เอาไปใช้จริงๆนะครับใครที่มีความประสงค์อยากจะได้พระชุดนี้นะครับ เมื่อดูเฟซลองทักเข้ามาเมื่อดู YouTube นะครับช่องทาง เอฟ ซี ใหญ่ชินบัญชรก็ทักมาหรือใหญ่ทวดโตนะทักเข้ามานะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับใครสนใจหลวงพ่อแก้วต้องรีบทักเข้ามานะครับจำนวนจำกัดนะครับ นะครับนอกจากเราตัดเฟซไปแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับในเรื่องพระเพราะว่าเราออกอากาศเนี่ยทั้งหมดสามช่องนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละช่องนะครับก็จะมี step สไตล์ไม่เหมือนกันมีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยเขามีข้อกำหนดว่าต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีนะครับเราจึงจะต้องตัดช่องทางเฟซลงไปนะครับเพื่อให้ YouTube เดินต่อนะครับแล้วสิ่งที่ผมได้พูดคุยก็คือทุกคนได้เห็นแล้วนะว่าพระที่เราถือเนี่ยเป็นเป็นพระที่หลังเรียบนะครับหลังเรียบก่อนนะหลังเรียบนะครับอันนี้เป็นพระลงรักปิดทองหลังเรียบจะมีด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์นะครับหลักๆนะครับแล้วก็อีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อพระผงนะครับเขาเรียกว่าผงสมเด็จนั่นแหละง่ายๆเนาะเพราะว่าเป็นหลังแบบเราจึงต้องเอามาพูดคุยกันว่าทำไมถึงต้องมีการลงรักทำไมแบบไม่ลงรักก็มีคือต้องแยกว่านะก่อนที่เขาจะมาลงรักเขาจะต้องเป็นเนื้อนี้ก่อน แล้ว อันเนี้ยเป็นเนื้อผงที่เขาทำแล้วยังไม่มีการลงรักเขาก็จะปั๊มแล้วหรือกดในแม่พิมพ์แล้วเขาก็จะเอาไปใส่บาตรนะครับเก็บเอาไว้หรือเอาไปตากอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เก็บเก็บไว้ พอเวลานะครับเวลาผ่านไปปุ๊บเป็นวาระสำคัญเขาก็จะเอาพระชุดนี้นะครับไปจุ่มรักลงทองแต่ยืนยันว่าผ่านการพุทธาภิเษกทุกองค์นะครับพระต้องผ่านการพุทธาภิเษกตั้งแต่วันแรกที่กดและวันแรกที่ทำการปลุกเสกเพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าพระไม่มีพุทธคุณ ผมไม่ได้เอนตี้ครับไอ้พวกจับพลังนะหรือก็อะไรนะผมไม่มีส่วนได้เสียกับพวกเขาแล้วมันเป็นความเชื่อ เหมือนเขาบอกว่าผีมีจริงเปล่าคนเจอเขาก็บอกมีไอ้คนที่ไม่เจอเขาก็บอกไม่มีเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อความศรัทธาขึ้นอยู่กับของแต่ละคน แต่ละคน จะศรัทธาหรือไม่อย่างไรนั้นเราตอบให้ไม่ได้เพราะสิ่งที่เราตอบได้นั่นก็คือเรามีพระที่นำมาพูดคุยบอกสอนแต่จะไม่เป็นการชี้นำในลักษณะตำหนิในแม่พิมพ์ เพราะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ เท่าที่ผมทราบมีเจ็ดพิมพ์ นะครับเจ็ดพิมพ์จริงๆนะครับ แล้วก็แตกยิบย่อยอะไรเนี่ยจริงเท็จผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่ามีเจ็ดพิมพ์ที่ผมทราบและที่ผมรู้ มีแบบลงรักกับไม่ลงรักมีหลังเรียบหลังยันนะครับหลังหลังแบบนะครับก็จะแยกเป็นปีกย่อยแต่ก็จะมีลักษณะว่าคนน่ะนะครับก็ไปอุตริว่าแบบนี้นิยม เอ บี ซี แกะที่หนึ่งที่สองที่สามจริงๆไม่เกี่ยว หลวงพ่อไม่ได้เขียนว่าที่หนึ่งเลยคุณไปดูหลวงพ่อแก้วเลยนะ ไม่มีตาปั๊มว่าเลขหนึ่งเลยไม่มี มีแต่หลังยันหลังเรียบหลังแบบสิ่งที่ผมเห็นมีแค่สามอย่างมีแค่สามหลัง นะครับ และไอ้พวกที่ว่าอุตริกันนะผมไม่รู้ มันเป็นเรื่องของเขาแต่สิ่งที่ผมยืนยันได้นะครับมีอยู่แค่ เจ็ดพิมพ์หลังมีแค่สามแบบหลังยันหลังเรียบหลังแบบ มันจะมีอยู่แค่นี้เองมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย คือท่านต้องเข้าใจว่า ในยุคสมัยนั้นการจะสร้างพระเนี่ยนะครับเยอะๆเนี่ยนะครับเขาก็จะสร้างเป็นเนื้อดิบก่อน เพื่อที่จะให้เยอะและมีปริมาณมากไม่ใช่ปั๊มเสร็จปั๊บ ไปลงรักลงทองมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้แน่นอน ผมถึงบอกว่ามันจะต้องทำเนื้อองค์จริงมาก่อนเพื่อให้มีปริมาณมากๆสมัยนั้นเขาใส่ในบาตรนะทำเสร็จแล้วตากแดดเสร็จแล้วเขาก็เอาไปใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรสิบกว่าบาทได้ เขาก็จะเรียงบาตรพระมันก็ไม่ได้ใหญ่โตหรอกแค่นี้นะสิบกว่าบาทก็เรียงกันเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปจุ่มรักจุ่มรักจุ่มรักอ่ะแล้วก็บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมพระไม่เหมือนกันเขาพูดกันนั่นในสมัยนั้นเขาเล่าฟังนะเอ้ยอันนี้หลังเรียบอันนี้หลังยันอันนี้หลังแบบทำไมไม่เหมือนกัน นั่นไงครับเขาก็บอกแล้วว่าทำสามหลัง เขาไม่ได้ทำหลังเดียวหลังแบบแบบที่เขาว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปศึกษาให้ดีนะครับศึกษาตั้งแต่การกดแม่พิมพ์ว่าเขามีแบบที่ผมพูดหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วการลงรักและรักเนี่ยถ้ามีความเก่าจะล่อนแต่ถ้าอ่าเป็นรักที่แบบว่าไม่เคยผ่านการใช้พระจะสวยมาก นะครับนั่นคือคนที่มีสตุ้งสตางค์เขาได้ไปและเขาเก็บนะครับแต่ที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่สภาพเจ็ดสิบหมดเลย นะครับยกตัวอย่างอย่างเงี้ยสภาพก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบความสวยนะก็จะอยู่ประมาณเนี้ยแต่ถ้านางฟ้ามีไหมมีแต่เราออกแรงนะครับอันเนี้ยเราแค่เอามาออกให้ให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสได้แบ่งเช่าในเรื่องของการเก็บแล้วก็เป็นเรื่องของการแฝงใช้ในเรื่องของพุทธคุณนะครับก็เดี๋ยวเราดูเนื้อพระนะครับก่อนที่เราจะสรุปนะครับก่อนที่จะจบนะครับเพราะว่าเวลามันก็อาจจะกระชั้นไปนิดนึงไม่ยาวไม่สั้นแต่ต้องได้สาระใจความสำคัญครับก็ดูพระกันเลยครับ นะครับก็นี่นะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้อ่าดูนะครับแยกพิมพ์ให้ดูนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวผมแยกให้นะครับแล้วจะทุกคนจะเข้าใจนะครับอ่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้อย่างนี้หลังเนี่ยหลังเรียบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเลยผมจะ คัดเป็นสามองค์ให้นะครับให้ดูนะครับว่าเอ้สามองค์นี้มีอะไรบ้างอย่างไรนะครับนี่ นี่นะครับ นะครับก็ค่อนข้างจะ ชัดนะค่อนข้างจะชัดนะครับ อ่านี่ได้นะครับสามพิมพ์นะครับ อ่าชัดขึ้นนะชัดขึ้นแล้วนะ อ่านี่นะครับสามพิมพ์นะครับอ่ะดูกันนะครับสามพิมพ์นะครับท่านก็จะได้ดูแบบนี้เลยนะครับอ่าซูมนะครับ อ่านี่นะครับ ชัดนะครับชัดนะครับสามพิมพ์นะครับนี่คือหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับ เหตุผลที่เราต้องเอามาพูดคุยกันนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นหลายๆเนื้อนะครับหลายๆพิมพ์นะครับจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็วิธีการดูนะครับ เนื้อที่ออกเป็นโทนขาวเนี่ยเขาเรียกเนื้อผงนะครับเนื้อผงนะครับไม่ใช่เป็นผงปูสเตอร์นะ เพราะว่านี่คือผงจริงๆนะครับเสร็จแล้วเมื่อนำพระนะครับมาเป็นลักษณะเหมือนว่า เอามาจุ่มรักก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วเนื้อของหลวงพ่อแก้วคุณจำไว้เลยนะครับมันมีเนื้อผงเนื้อผงกับเนื้อกะลามันคนละเนื้อนะครับต้องแยกให้ออกนะครับถ้าเป็นเนื้อกะลาพระจะเบานะครับย้ำนะครับจับขึ้นมาปุ๊บมันจะเบาแต่ถ้าเป็นเนื้อผงที่มีลักษณะหนัก แล้วมีแบบว่าลงรักแล้วหนักอันนั้นก็มีนะครับเพราะว่าเขาใช้เนื้อผงไปจุ่มรักอีกทีหลวงพ่อแก้วของจริงเขาทำจากกะลาแล้วเนื้อเนื้อผงนะครับอันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับผมถึงบอกว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่อยากให้พลาดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพลาดพลาดเลยว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอนะใช่เหรอนะครับเห็นไหมท่านก็จะเห็นในลักษณะว่าเออเนี่ย สมัยนั้นกับสมัยนี้นะครับมันแตกต่างกันนะครับถ้าเก๊ออกมาเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าเนื้อกะลาจะเบาแต่ถ้าเป็นเนื้อผงจะหนักนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนเพียงแต่ว่าเราต้องดูพิมพ์ให้ได้ว่าพิมพ์ที่เรามาพูดนั้นนะครับ หูเหมือนกันไหมนะครับเขาบอกว่าเซียนบอกว่าหูซาเบานะครับมันมีหูเล็กๆก็มีนะครับอันนี้คือนิยมนะครับแต่สิ่งที่เรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับเป็นเนื้อผงแล้วก็เนื้อกะลาลงรักปิดทองนะครับเห็นไหมเนี่ยค่อนข้างจะ ชัดนะครับค่อนข้างจะชัดนะครับ อ่าเพราะว่าผมถึงบอกแล้วว่าถ้าคนไม่เคยเห็นของจริงนะครับคนไม่เคยเห็นของจริงจะไม่เคยทราบเลยว่าอ๋อรักมันเป็นแบบนี้นะครับรักเก่านะครับรักต้องเก่าด้วยนะไม่ใช่รักใหม่ปิ๊งเลยนะเอาไปแบบว่าดมแล้วมีกลิ่นสีนี่ไม่ใช่แล้วนะครับระวังครับไม่อยากให้ทุกคนโดนนะครับโดนหลอกโดนต้มนะครับเพราะผมถึงบอกเสมอว่า เมื่อไรที่คุณมีองค์จริงหรือคุณจะมาแบ่งเช่ากับเราเราก็ยินดีแบ่งให้นะครับในราคาโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับณเวลานี้นะครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับเราประกาศชัดเจนว่าหลวงพ่อแก้วทุกเนื้อทุกพิมพ์เราจะแบ่งให้กับ FC ครัวจานในราคาองค์ละ สามพัน นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยใครอยากได้เนี่ยต้องรีบนะครับเมื่อเห็นแล้วปั๊บเนี่ยเพราะทุกคนผมเชื่อว่า รู้อยู่นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะครับอันนี้ครับก็คือเป็นเบอร์โทรทางเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็คือท่านจะต้องเพิ่มเพื่อนทางหมายเลขโทรศัพท์สองเบอร์เลยนะครับเบอร์ไหนก็ได้เบอร์บนคือเบอร์ส่วนตัวผมอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แฟนผมนะครับบัญชีที่เราใช้ในการโอนนะครับอ่าไม่เก็บปลายทางนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำออนไลน์นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเรามาบอกบุญกันเฉยๆใครอยากเช่าก็เช่าไม่เช่าก็ไม่เป็นไรใครศรัทธานะครับมาเช่าเรายินดีนะครับท่านก็จะได้พระดีๆไปนะครับแล้วเงินทุกบาทที่ต่างที่เราได้จากการเช่าหาเนี่ยเราก็จะนำไปนะครับว่าจ้างในการปั้นหรือหล่อสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนะครับหน้าตักเนี่ยสิบสองเมตรสูงสิบแปดเมตรเนี่ยครับก็อันนี้นะครับและบัญชียืนยันนะต้องเป็นคำว่าการจนะใจดีกับใยสีพูนเท่านั้นนะครับบัญชีอื่นไม่มีนะ เอาละครับก็หลายคนก็คงจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะน่าจะจบได้แล้วนะก็ไม่อยากให้นานผมส่วนใหญ่ผมจะอัดคลิปเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เกี่ยวกับยอดไลค์นะครับแล้วผมก็ไม่ได้หวังเรื่องผลตอบแทนแต่ถ้าทุกคนคิดว่าเอออยากเป็นกำลังใจก็ผมคุณก็ฝากแชร์ฝาก subscribe กดกระดิ่งอะไรคุณทำได้คุณทำไปเถอะครับเพราะคุณไม่ได้เสียตังค์คุณกดไปเถอะจิ้มแชร์จิ้มถูกใจจิ้มหัวใจได้หมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังอะไรมากเราหวังว่าอยากให้มีผู้ติดตามเนี่ยนะครับปีนี้นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยผมอยากจะได้ผู้ติดตามสัก ห้าหมื่น ได้ไหมอ่าก็เข้ามา กันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแล้วผมก็จะมาสอนวิธีการยุทธศาสตร์กลยุทธ์นะครับการตลาดแล้วก็วิธี รับมือกับกลโกงแล้วก็ พวกพระบอมพระลอกเลียนแบบนะครับท่านจำแบบนี้ไปปั๊บเนี่ยใครก็หลอกท่านไม่ได้แต่ถ้าท่านไม่จำอะไรเลยนะครับท่านจะพลาดนะครับโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนอยากจะ มีเป็นเจ้าของหรือจับจองเป็นเจ้าของงี้ดีกว่า คุณจะต้องใส่ใจสนใจ แล้วจำในสิ่งที่เราพูดไปว่าหลวงพ่อแก้วนะครับในอดีตนะครับในยุคสองสี่กว่าๆเนี่ย มีการสร้างแบบเนื้อแบบไหน พิมพ์อะไร ลงรักอะไร รักเก่า รักใหม่ รักจีน รักแดง รักดำ ต้องเอาให้ชัดนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับ เรียนรู้แบบถูกบ้างผิดบ้าง นั่นคือประสบการณ์นะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านมีประสบการณ์ ผมเชื่อเหลือเกินว่า น่าจะเก่งขึ้น แต่ถ้าท่านโดนแล้ว ท่านก็ยิ่งเก่งขึ้น เพราะว่าท่านจะเรียนรู้เลยว่าอ๋อพระแท้พระเก๊โดนแบบนี้นี่เอง พระแท้เล่นแบบนี้ อย่าลืมนะครับ หลวงพ่อแก้วมีวิธีการตรวจหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ว่า เวลาที่เรานำพระมาพูดคุยนั้น ทุกคนนะครับ สามารถกลับย้อนกลับไปดูในคลิปดูให้จบ ถ้าดูไม่จบท่านจะไม่เข้าใจเลยนะครับ ท่านดูไม่จบท่านจะไม่เข้าใจ เมื่อไหร่ที่ท่านดูจบ ท่านจะเข้าใจว่าอ๋อก่อนที่เขาจะลงรักก็ต้องเป็นเนื้อนี้ก่อน เป็นเนื้อผงพุทธคุณก่อน และเนื้อกะลาก็จะเบาก่อน แล้วก็ไปจุ่มรัก แล้วก็ลงทอง จะเป็นทองทาหรือทองปิด ขอให้เป็นทอง แล้วเนื้อหาต้องเป็นพิมพ์ตามที่ผมพูดเท่านั้น ไม่เชื่อไม่ว่า แต่ควรจะศึกษาไว้บ้าง เพราะว่าเงินนะหนึ่งร้อยก็เงิน ไม่อยากให้ทุกท่านนะได้โดนลักษณะว่า เสียเงินไปแต่ได้พระเก๊ เสียเงินไปแต่ได้พระที่แบบว่าไม่ทันไม่ถึง ไม่มีพุทธคุณ พระของเรามีการจับพุทธคุณกันนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ มีท่ามีทางมีนู่นมีนั่น สุดยอดนะครับ นี่ของแรงบางคนจับสัมผัสปุ๊บขนลุกขนพอง อันนี้คือความเชื่อ เราไม่ได้ลบหลู่พวกเขา แต่ผมเชื่อว่าเขามีนะครับสื่อนะครับ ต้องเข้าใจว่าคำว่าสื่อ ไม่เชื่อไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี ไม่มีไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เชื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำมาพูดวันนี้นะครับ เวลานี้หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ถือเป็นพระ อมตะ และเป็นพระที่สายเหนียวสายคงกระพันในภาคตะวันออกนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยท่านอยู่ที่ชลบุรีนะครับ กลางเมืองเลยนะครับวัดก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ณ ปัจจุบันก็มีความเจริญเข้าไปเยอะนะครับ บ้านช่องล้อมหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันถนนก็เข้าโอ้โหตัดหน้าวัดเลยนะครับ ใครเคยไปแล้วไม่สามารถได้ของเก่าก็เช่าของใหม่ไป แต่ถ้าเมื่อเห็นคลิปนี้แล้ว เห็นของเก่าแล้วมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ในราคาองค์ละ สามพัน เซียนขายอยู่องค์ละห้าล้านนะครับ เป็นอย่างต่ำ อันเนี้ยเราแบ่งให้ เอฟ ซี ครัวจานได้นำไปแขวนใช้เอาพุทธคุณเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเก็บเป็นมรดกลูกหลาน ผมว่าน่าจะ work นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนาะอ่ะก่อนจะจบก่อนจะจากนะครับ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีงานประกวดเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในวันงานนะครับเราก็จะมีการแจกพระนะครับในจำนวนเนี่ยตามที่จำนวนท่านส่งพระกี่องค์เราแจกตามนั้นเลยนะย้ำให้ดีนะส่งพระกี่องค์เราแจกตามนั้นส่งร้อยองค์เราแจกร้อยองค์ส่งพันองค์เราแจกพันองค์พระท่านติดรางวัลนะครับติดห้าสิบองค์เราก็แจกห้าสิบองค์ติดร้อยองค์ผมก็แจกร้อยองค์ติดพันองค์ผมก็แจกพันองค์นะครับนอกจากนั้นเรายังมีลุ้นหางบัตรอีกร้อยรางวัลนะครับโอ้โหได้กับได้แล้วใครที่ส่งพระเข้าประกวดนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยองค์นะครับหนึ่งร้อย ร้อยสิบอะไรเงี้ยได้หมดแต่อย่าต่ำกว่าร้อยท่านจะได้ช่อหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนี่นะครับหนึ่งคู่นะครับมีเก้าสิบเก้าองค์นะครับมูลค่านะครับไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ได้เป็นคู่นะครับไม่ได้ได้เป็นช่อนะครับ ได้สองช่อง่ายๆส่งแค่ร้อยองค์ท่านได้คู่หนึ่งเอากลับบ้านไปเลยนะครับ อ่าคู่นี้เราตีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาท เราให้ท่านเนี่ยส่งพระเข้าประกวดหนึ่งร้อยองค์นั่นแสดงว่าองค์ละเจ็ดร้อยใช่ไหมเจ็ดร้อย ร้อยองค์ก็เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ยท่านได้ช่อเนี่ยท่านก็คุ้มแล้วยังไม่นับกับพระจำนวนพระที่ท่านส่งนะถ้าส่งร้อยองค์ท่านได้ฟรีอีกร้อยองค์ได้นี่เก้าสิบเก้าแล้วได้พระอีกร้อยองค์แล้วติดประกวดอีกสักห้าสิบองค์สมมติท่านก็ได้เพิ่มอีกห้าสิบองค์เป็นสมเด็จร้อยห้าสิบองค์กับช่อหนึ่งคู่ท่านเอาไหมถ้าเอาขอให้ เอฟ ซี ครัวจันทร์ท่านนะครับเดินทางไปพบเราที่ไปรษณีย์ไทยในวันที่ที่ยี่สิบเก้า เก้า เก้านะครับมาสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมากันเยอะๆแล้วมารับพระจากเราไปงานนี้แจกไม่ต่ำกว่า สองหมื่น องค์หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความสะใจของผมขอแรงเชียร์แรงใจนะครับ เอฟ ซี ไปให้เต็มฮอนะครับไปให้เต็มเอ็มฮอครั้งประวัติศาสตร์เลยเอาให้เต็มฮอไปรษณีย์ไทยเลยนะครับจอดรถเลยครับเต็มที่แล้วครับแล้วพบกับผมยายชิมชรในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้แล้วพบกันครับ